สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูทีมตีบอสแมลงคริสตัลในโหมดไม่มีที่สิ้นสุดนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะว่าระดับ top เซิร์ฟเนี่ยเขาใช้ทีมไหนวางตรงไหนยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้มีตัวละครเหมือน top เซิร์ฟเราจะสามารถใช้ตัวไหนแทนได้บ้างเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมที่ถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด 24 ชั่วโมง เปิดให้เติมแบบ UID แล้วกับเกม AFK Journey เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น และสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LDPlayer partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดสำหรับเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิป หรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับ โอเค เรามาดูทีมแรกกันนะครับผมซึ่งจะเป็นทีมของคนนี้นะ อันนี้ผมลองใช้ตามดูแล้วก็ได้เยอะอยู่ แต่ว่ายังไม่ใช่ทีมที่ทำ damage ได้เยอะมากที่สุดนะ ผมมีอีกทีมหนึ่งนะครับที่ทำ damage ได้เยอะกว่าทีมนี้เนาะแต่ว่าทีมนี้เนี่ยจะค่อนข้างใช้ตัวเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าต้องใช้ทั้งทารินเลยก็เฟสโตเลยนะสำหรับตำแหน่งการวางเนี่ยมันจะมีตัวที่ต้องบังคับอยู่นะครับว่าเราต้องวางตรงไหนนะครับเพราะว่าถ้าเราไปวางตัวอื่นเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับนั่นก็คือสโมกี้เนาะคือสโมกี้เนี่ยเราจะวางได้แค่ช่องทางซ้ายมือไม่ก็ทางขวามือสุดเท่านั้นนะครับนับจากช่องด้านบนเนี่ยก็จะเป็นช่องที่3นะครับผมถามว่าทำไมต้องวางตรงนี้ เพราะว่าแมลงคริสตัลเนี่ยเขาจะมี skill ขัดนะถ้าเราเอามาวางไว้ตรงนี้นะครับหรือว่าเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ยสโมกี้จะไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับเพราะว่าจะถูก skill ของบอสเนี่ยขัดแทบจะทุกเวลาเลยทำให้เขาไม่สามารถเปิดวง heal ได้ต่อเนื่องเนาะเราก็จะเสีย damage ไปเยอะมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเราเอามาวางไว้แถวหลังอะไรแบบเนี้ยหรือว่าต่ำกว่าช่องตรงนี้เนาะมันก็จะ heal ไม่ถึงนะครับแล้วก็พอเป็นวงฟ้าเนี่ยก็จะทำ damage ไม่ถึงบอสด้วย ดังนั้นสโมกี้ก็เลยเป็นตัวที่ระวางไว้ได้แค่ขวามือสุดไม่ก็ซ้ายมือสุดแค่นั้นนะครับทุกคน แล้วก็ตัวที่จำเป็นต้องใช้มากๆเลยเนี่ยก็คือเฟรสโตนะเพราะว่าเฟรสโตเนี่ยเขาสามารถทำ damage โดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดของบอสได้เนาะรวมถึงสามารถเร่ง skill ของตัวละครที่สำคัญอย่างมิโคล่าได้ด้วยนะครับมิโคล่าเนี่ยยิ่ง skill ได้บ่อยแล้วก็ heal ต่อเนื่องได้แล้วก็ skill ulti ของเขาก็จะทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นเฟรสโตกับมิโคล่าก็เลยค่อนข้างสำคัญนะกับบอสแทบจะทุกตัวเลยที่เป็นโหมดไม่มีที่สิ้นสุดเนาะส่วน damage เนี่ยเราจะใช้เป็นลิลลี่เมย์นะที่ขาดไม่ได้เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เอามาเสริมก็คือทารินนั่นเอง ซึ่งใครไม่มีเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีทีมอื่นที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทารินอยู่นะครับโอเค เบื้องต้นทีมแรกเนาะเราก็จะใช้ทีมนี้นะครับ artifact เนี่ยจะใช้เป็นคาถาก้องกังวานซะส่วนใหญ่นะมาลองดูนะสำหรับทีมนี้ว่าจะทำ damage ได้ที่เท่าไหร่ เบื้องต้นเนี่ยผมทำไปได้ที่ประมาณ 570,000 ล้านนะครับที่ผมลองไปก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของ RNG นะหรือว่า damage ที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับมันเหวี่ยงมันอยู่ที่แบบเราตีติด cri ไหมอะไรทำนองนั้นด้วยเนาะ โอเคแล้วก็ตอนนี้เหลือ 10 วินาทีเนาะอยู่ที่ 55,000 ล้านนะทุกคน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำสถิติขึ้นไปได้หรือเปล่าโอเคเนี่ยนะครับจะจบอยู่ที่ 57,000 ล้านเนาะคือก่อนหน้านั้นเนี่ยผมน่าจะบอกว่าแสนล้านใช่ไหมคืออันนั้นผมพูดผิดนะสับสนกับตัวเลขนะครับตัวเลขมันเยอะมากๆนะทุกคนโอเคทีมของทารินเมื่อกี้ก็ได้ที่ 57,000 ล้านเนาะซึ่งทีมนี้เนี่ยก็เอาไปใช้ได้เลยแต่ว่าที่ผมไม่สามารถขึ้นไปเป็น 58,000 ล้านได้เนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องของเลเวลนะครับคนที่เขาทำ damage ได้ 58,000 ล้านเนี่ยเขาเลเวลเยอะกว่าเนาะก็อยู่ที่เลเวล791 แล้วก็มีตัวที่เลเวล800 ด้วยนะเขาก็เลยทำ damage ได้เยอะกว่าเนาะแล้วก็อันดับ1ในเขตเนี่ยเขาอยู่ที่ 59,000 ล้านนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเลเวลเหมือนกันนะเพราะว่า ID ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยเลเวลเฉลี่ยอยู่ที่781 แค่นั้นเองนะครับมันเป็นความต่างในเรื่องของเลเวลเนาะก็เลยทำให้ damage เนี่ยมันแตกต่างกันแต่ว่าถ้าเลเวลเท่าๆกันเนี่ยผมคิดว่า ID นี้ก็น่าจะทำ damage ได้ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 58,000 ล้านไม่ก็ 59,000 ล้านเหมือนกับอันดับหนึ่งเลยนะครับผมโอเคแล้วทีนี้นะครับอีกทีมหนึ่งที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ทารินเนาะก็จะเป็นทีมที่เข้าถึงได้ง่ายหน่อยสำหรับคนกลางๆแล้วกันนะครับอาจจะเติมกลางๆหรือว่าเล่นมานานแล้วนะก็เริ่มมีแสงมืด1ตัว2ตัวอะไรทำนองนี้นะครับก็จะจัดทีมตามได้ง่ายมากกว่าเนาะแล้วก็เป็นทีมที่ทำ damage ได้เยอะมากกว่าทีมทารินอีกนะโอเคสำหรับทีมนี้เนาะเราก็จะเปลี่ยนเอาทารินออกแล้วก็เอาไลเนียมาใส่แทนนะครับซึ่งตำแหน่งของไรเนียกับลิลลี่เมย์เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะทุกคนเพราะว่าเราต้องเอาไลเนียมาเชื่อมกับลิลลี่เมย์เนาะให้เชื่อมกับบอสได้นะครับผมแล้วก็ไลเนียเนี่ยเขามีเครื่องรางเนาะที่จะเพิ่ม ATK ให้กับตัวที่ยืนอยู่ด้านหลังนะครับดังนั้นไลเนียก็เลยจะเป็นต้องยืนอยู่ด้านหน้าลิลลี่เมย์อย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับก็คือย้ายตำแหน่งไม่ได้แล้วก็สโมกี้ก็เหมือนเดิมนะครับเราต้องวางไว้ซ้ายสุดไม่ก็ขวาสุดเหมือนเดิมเนาะในกรณีที่เราอาจจะอยากลองเปลี่ยน position ดูนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเฟรสโตกับมิโคล่านะที่เราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งได้ถ้าตำแหน่งนี้มัน damage ไม่เยอะพอนะครับเราอยากลองตำแหน่งแปลกๆดูเผื่อว่ามันจะทำ damage ได้ดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งของเฟรสโตกับมิโคล่าได้เนาะแล้วก็มิโคล่าเนี่ยต้องเอาวางไว้ด้านหลังล่างจริงนะครับเพื่อให้เฟรสโตสามารถเร่งพลังงานของมิโคล่าได้นั่นเองนะทุกคน artifact เนี่ยเราก็จะใช้เป็นคาถาก้องกังวานเหมือนเดิมนะครับโอเคมาลองดูนะว่าทีมนี้ตำแหน่งแบบนี้เนี่ยจะทำ damage ได้ต่างจากทีมเมื่อกี้ไหมนะครับซึ่งมันก็จะต่างกันไม่มากนะมันมีเรื่องของ RNG ด้วยเนาะอย่างที่บอกว่า damage เนี่ยมันก็จะแกว่งๆนะครับมีขึ้นขึ้นลงๆอยู่ที่การตีติด cri อยู่ที่จังหวะและก็สถานการณ์นั้นๆด้วยเนาะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกันนะสำหรับ2ทีมนี้นะครับเพอๆเนี่ยทีมนี้อาจจะทำสถิติได้ดีกว่าด้วยถ้าจังหวะมันดีกว่านะทุกคน แล้วก็การจัดทีมเนาะมันจัดได้ง่ายกว่าเพราะหลายๆคนน่าจะไม่ได้ปั้นทารีนมานะครับ โอเค ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 40 วิเนาะก็ขึ้นมาเป็น 47,000 ล้านแล้วนะครับ เห็นไหมคือเหมือนจะทำได้ดีกว่าทีมเมื่อกี้ด้วยนะdamage ขึ้นไวมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่ 20 วินาทีนะครับ ขึ้นมาที่ 54,000 ล้านแล้วนะครับผม ไปดูจังหวะสุดท้ายนะ ตอนที่เหลือ 10 วินาทีนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่ อาจจะอยู่ที่ 55,000 ล้านนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้ 6 วิ เอ้ย โอเคครับ นี่ไง เพิ่งเล่นให้ดูแบบสดๆ แล้วก็ทำสถิติใหม่ให้ทุกคนดูแบบทันทีเลยนะครับผมนะครับ จากที่ลองเนาะ คือทีมนี้เนี่ยทำ damage ได้ดีกว่าทีมทารินแน่นอนนะครับ ดังนั้นใครที่ไม่มีทารินก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ ก็ใช้เป็นทีมนี้แหละ มิโคล่า ลินลี่เมไลเนีย แล้วก็สโมกี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะหากันได้อยู่แล้วเนาะแล้วมันเป็นตัวมาตรฐานที่แบบมือใหม่หรือว่างบน้อยอะไรเงี้ยที่เขาแนะนำกันอยู่แล้วว่าต้องปั้นไลเนียก่อนไลเนียก่อนอะไรแบบนี้นะครับผมก็น่าจะสามารถนำมาทำตามกันได้ ส่วนคนที่ไม่มีเฟสโตเนี่ยเดี๋ยวก็จะพาไปดูด้วยนะครับว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เฟสโตเนาะแต่เพื่อนๆมีแค่ไลเนียอะไรแบบเนี้ยเราจะสามารถใช้ตัวไหนแทนได้บ้างเลยก็จัดทีมแบบไหนได้บ้างนะครับโอเคทีนี้เรามาดูทีมที่ 3 กันนะครับก็จะเป็นทีมสำหรับคนที่ไม่มีเฟสโตเนาะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะเอาไลเนียมาเชื่อมกับโอดี้เพื่อทำ damage นะครับแล้วก็เอาโคโค่เนี่ยมาเป็นตัวแทงเนาะเพื่อเปิดโล่ให้กับทั้งทีมด้วยเพราะว่าเราไม่มีเฟสโตเพื่อเอาไว้แทงไงก็เลยเอาโคโค่เนี่ยมาเปิดโล่ให้ทีมนะครับทีมของเราจะได้ไม่ตายเนาะคนที่ไม่ได้เติมเยอะไม่ได้เป็นสุลต่านอะไรเงี้ยตัวอาจจะยังไม่ได้หนาพอนะทุกคนอาจจะโดนบอสตีตายก่อนแบบนี้เนาะเราก็เลยต้องมีตัวแท้งมีตัวเพิ่มโล่ให้ก็เลยเลือกเป็นโคโค่มาน่าจะเป็นตัวเลือกที่โอเคที่สุดแล้วนะครับแล้วก็เอาลิลลี่เมย์มาวางไว้ด้านหน้านะเพราะว่า artifact ของโคโค่เนี่ยสามารถลด damage ที่คนที่อยู่ด้านหน้าได้รับเนาะแล้วก็เพิ่มพลังงานให้ด้วยนิดนึงจากนั้นมิโคล่าเราก็วางไว้หน้าสุดเลยเพื่อให้เขาวิ่งไปหาบอสได้เร็วที่สุดนะครับจากนั้นวงของมิโคล่าเนี่ยก็จะได้ครอบคลุมลิลลี่เมย์ด้วยเผื่อลิลลี่เมย์กระโดดมาด้านบนเนาะแล้วก็โอดี้เนี่ยก็จะกระโดดมาตรงนี้นะครับวงของมิโคล่าก็จะได้แบบครอบคลุมทุกตัวด้วยนะ artifact ก็เหมือนเดิมนะครับใช้เป็นคาถาก้องกังวานเนาะมาลองดูนะครับว่าทีมนี้จะทำ damage ได้เท่าไหร่แน่นอนว่าอาจจะไม่สู้ทีมของเฟสโตนะทุกคนเพราะว่าเฟสโตเนี่ยเขาค่อนข้างโกงมากๆอยู่แล้วกับบอสที่เป็นโหมดไม่มีที่สิ้นสุดเนาะแต่ในเมื่อเราไม่มีนะครับเราก็ต้องทำใจนะว่า damage เนี่ยมันก็จะน้อยลงไปนะเบื้องต้นไม่มีเราก็ใช้ทีมนี้แหละคิดว่าน่าจะทำ damage ได้โอเคที่สุดแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เหลือ 20 วินาทีเนาะก็จะอยู่ที่ 39,000 ล้านนะทุกคน แล้วก็เหลือ 40 วิเนาะก็จะอยู่ที่ 40,000 ล้านนะครับสำหรับ ID นี้เนาะของ ID เพื่อนๆเนี่ยตัวละครไม่เท่านี้ก็ damage ลดหลั่นกันลงไปนะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอยู่ที่ 40,000 ล้านนะใกล้เคียงนะครับสามารถเอามาเล่นได้สำหรับคนที่ไม่ได้มีเฟสโตนะครับแล้วก็ต้องการทำคะแนนให้สูงมากขึ้นโอเคแล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับของวันนี้ก็คือในกรณีที่เราไม่มีทั้งไรเนียไม่มีทั้งเฟสโตเลยนะครับเราก็สามารถใช้ อีกทีมหนึ่งได้เนาะก็คือทีมเนี้ยมีคนนี้คนเดียวเลยนะครับที่เขาใช้เนาะก็ทำคะแนนแซงคนที่เขามีไรเนียได้ด้วยนะนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่โอเคนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องปั้นอันซ่ามาด้วยนะอันซ่าเนี่ยเป็นตัวละครที่หลายๆคนไม่ค่อยได้ปั้นมาเท่าไหร่นะครับก็เลยอาจจะไม่มีกันนะครับแต่ถ้าเราไม่มีไรเนียไงแล้วก็ไม่มีเฟสโตด้วยก็จำใจนะต้องใช้ทีมทำนองนี้นะครับผมแล้วก็ลองมาดูกันว่าทีมแบบนี้เนี่ยจะทำ damage ได้ใกล้เคียงทีมที่มีไลเนียไหมนะแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่สู้ทีมที่มีไลเนียนะทุกคนแต่เราก็น่าจะเอาไปเล่นแบบว่าแก้ขัดได้เนาะถ้าเราไม่มีจริงๆอ่ะก็ใช้ประมาณนี้นะครับตำแหน่งก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับหรืออาจจะลองเปลี่ยนตำแหน่งดูก็ได้นะถ้าวางตามนี้แล้วรู้สึกว่ามันน่าจะทำ damage ได้ดีมากกว่านี้อีกแบบเนี้ยก็ลองย้ายตำแหน่งดูนะทุกคน เอ้ยแต่ว่าอันนี้ไม่แย่นะตอนนี้เหลือ30 วินะทุกคนอยู่ที่ 35,000 ล้านเนาะไม่แย่ไม่แย่ถ้าใกล้เคียงกับ 41,000 ล้านเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะไม่ต้องใช้ไรเนียเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแววอ่ะทุกคนเฮ้ยทีมนี้ work นะเนี่ยเหลือ10วินะครับอยู่ที่ 39,000 ล้านเนาะใกล้เคียงกันเลยนะครับอุ้ยไม่ใกล้เคียงสิโอเคครับผมแซง <laughs> แซงเฉยเลยนะครับผมคือไม่ต้องมีไลเนียก็ได้ครับทุกคนเนี่ยใช้อันซ่าแทนเนาะแล้วก็มีโอดี้กับลิลลี่เมย์เป็น damage นะครับผม มันอาจจะมีเรื่องของ RNG เนาะ damage ที่มันขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ว่าก็โอเคเลยนะสำหรับคนที่แบบสายฟรีงบน้อยไม่ได้มีไลเนียไม่ได้มีเฟสโตอะไรแบบนี้นะครับผม2ทีมนี้เนี่ยคือเลือกใช้ได้เลย damage ก็ใกล้เคียงกันมันน่าจะเฉลี่ยเฉลี่ยกันเนาะอยู่ที่ดวงเราด้วยว่ารอบนั้นเนี่ยมัน RNG เยอะมากแค่ไหนนะครับแต่สำหรับคนที่มีเฟสโตผมแนะนำให้ใช้เฟสโตคู่ไลเนียนะอันนี้คือ work เลยนะสามารถทำสถิติใหม่ได้ด้วยนะครับทุกคนโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทีมตีบอสแมลงคริสตัลเนาะเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะอาจจะลองเปลี่ยนตำแหน่งย้ายตำแหน่งหรือว่าลองเปลี่ยนตัวละครบางตัวดูก็ได้นะถ้ารู้สึกว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันอาจจะทำ damage ได้เยอะกว่านะทุกคนแต่ถ้าเราแบบขี้เกียจคิดอ่ะไม่รู้จะใช้ทีมไหนเนาะก็ลองใช้ทีมตามที่ผมแนะนำดูก็ได้เนาะแบบนี้เนี่ยก็การันตีนะว่าทำ damage ได้โอเคแน่นอนนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ